กดปุ่มติดตามหน้าช่องนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่อง min story เย่เจอกันอีกแล้ว วันนี้พี่มินมาจะมาเป็นช่วงเปิดถุง เรามาดูกันดีกว่าว่าพี่มินซื้ออะไรมามั่งแล้วมาอยู่ในช่วงเปิดถุงกัน นี่นะคะพี่มินได้มาเนาะได้มาแค่นี้เอง จากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะ ชิ้นแรกเนาะเป็นตัวนี้ น้องไข่นะคะ เขาบอกว่าเป็นลูกเจี๊ยบ นี่นะคะ ชิ้นแรก ยี่สิบ บาท แล้วก็เป็นนี่เลย บ้านไม้นะคะ เป็นบ้าน ที่เราต้องมาประกอบเองเนาะพี่มินซื้อมาให้น้องซูชินะคะ ไม่รู้ว่าน้องซูชิจะเข้าประตูบ้านได้ไหมเนาะเดี๋ยวไว้เรามาดูต่อกันนะคะ ตอนที่พี่มินรีวิวให้ดูนะ ชิ้นสุดท้าย พี่มินเห็นว่าใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะพี่มินก็เลยซื้อผ้าขนหนูมาให้ซูชินะคะ นี่นะได้มาสี่ผืนในราคา ยี่สิบ บาท ตกผืนละห้าบาทเนาะก็ได้มาสี่ผืนนะคะ ได้มาเป็นน้องลายน้องบัว น้องดาว แล้วก็ลายจุดนะคะ แล้วก็ลายนี้นะ คล้ายๆกับหัวใจหรือเปล่าเนาะลายหมดทั้งหมดช่วงเปิดถุงช่วงนี้นะคะ พี่มินได้มาทั้งหมดสามชิ้นนะคะ จากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะ เย่เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูทีละตัวในคลิปหน้าเลยนะฝากติดตามชมด้วยนะน้องๆคนไหนชอบการรีวิวของพี่มินนะคะ ฝากกด LIKE กด SHARE คลิปนี้ให้พี่มินด้วยนะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย